ครับวันนี้เราจะมา เปลี่ยนแบตเตอรี่ Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด กันนะครับ วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่เราก็ต้องถอดเบาะออกก่อนนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ถอดฝาข้าง เจอแล้วครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะใช้เบอร์สิบเพื่อที่จะถอดตัว บล็อกแบตออก คราวนี้ ถ้าเกิดเราถอด ขั้วแบตออกเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราถอดขั้วแบตออกเลยนะครับ รถมันจะร้องเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้ กุญแจก่อน เรามีกุญแจเตรียมไว้ก่อน ถ้าเกิดเราถอดขั้วแบตเลยเนี่ยแล้วรถมันจะร้องเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน ถ้าเริ่มก็ต้องถอดขั้วแบตนะต้องถอดขั้วขั้วลบ เพื่อที่จะ เวลาประแจมไปโดน ตัวถังซึ่งมันเป็นกาวเนี่ยมันจะช็อตแล้วก็ถอดขั้วลบก่อน เมื่อเราถอดปุ๊บเดี๋ยวมันจะร้อง นะฮะ จะร้อง ถ้าเราถอดขั้วแบตโดยตรงเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวมันจะร้อง ต้องใส่แบตไว้ก่อน งั้นมันร้องครับ หายร้องแล้วครับ วิธีการไม่ให้มันร้องนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน อ่าเราเปิดสวิตช์คาไว้เปิดสวิตช์คาไว้อย่างนี้ เปิด เปิด power on ไว้ก่อนให้รถมัน พร้อมที่จะสตาร์ทเดี๋ยวเราถอดคู่แบตออก อ่ะ ไม่ร้องแล้วครับ คราวนี้ เราก็จะ เปลี่ยนแบตเข้าไปใหม่ได้เลย ปิดสวิตช์ก่อน เปลี่ยนขั้วแบตเลย ถอดขั้วลบอย่าลืมนะครับถอดขั้วลบก่อนเพื่อที่จะไม่ให้มันช็อตกัน แล้วเราก็มาถอดขั้วบวก เอาละครับ ทุบโอ้โห มันก็คงจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับดูดิฮะสภาพแบตผม ดูสภาพแบตครับ บวมซะขนาดนี้ <laughs> เยินมากเลย บวมมากเลย ดีไม่ระเบิดใส่ตูดดูดิ ดูความบวมของมัน เห็นนะฮะเห็นบวมไหม ดูบวมดิมันบวม เนี่ย โอ้โห เห็นไหม นะครับตัวนี้ดีมีแหวนของผมให้ด้วย เห็นนะฮะ แล้วก็แหวนกันคายด้วย เนี่ยแหวนคายมาให้ เห็นไหมครับ มา ใส่ เวลาใส่นะครับ เราใส่ขั้วบวกก่อน เพราะว่าเวลา เวลาเราไปขันโดนอะไรเนี่ย ไปขันโดนขั้วบวกไปโดนดินเนี่ยเพราะดินมันยังไม่ไม่ลงกาวเนี่ยมันก็จะไม่ช็อตนะเวลาใส่ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ สายมันสั้นเกินไปแล้วเนี่ย ที่จริงเราล็อกก่อนเนี่ย ล็อกไว้หน่อย ปึ๊บแหมไปไหนละ ใส่เลย ใส่ยากที่ที่ทำงานมันมันแคบไปนิดนึง ที่ทำงานมันแคบไปนิดนึง ปลดตึงมือนะครับใส่ขั้วเวลาใส่ใส่ขั้ว บวกก่อนนะครับ แล้วถอดถอดขั้ว กาวก่อนคือขั้วลบนะครับเวลาถอด ใส่ความเสร็จแล้วครับ อ่าไปมาแล้ว ปั๊บอ่าเสร็จแล้วครับล็อกอีกทีหนึ่งก็จบแล้ว นะครับ ทีนี้เราจะมาลองสตาร์ทกันนะครับว่ามันจะติดนะ ไม่ติดจะได้เคลม อ่าปิดสายเรียบร้อย เข้าที่รถทางนะครับไม่งั้นจะช็อต เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูนะครับว่าจะติดไหม โอเค สำเร็จ